งานธุรการสังกัดเทศบาลวังเดชอุดมนะคะวันนี้ก็มีความยินดีนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าชมต้นเทียนพรรษานะคะจากอำเภอเดชอุดมค่ะปีนี้นะคะเรามี ค่ะ ก็จะเสียงดังนิดนึงพร้อมค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะอดทนรอดิฉันนิดนึงค่ะ ค่ะขอรายงานนิดนึงนะคะ ไม่เข้าก็ได้นะคะค่ะท่านผู้มีเกียรติคะระหว่างที่ท่านสามารถที่เดินเยี่ยมชมนะคะส่วนของนิทรรศการเทียนค่ะที่เราได้จำลอง ลายต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้มีเกียรติค่ะได้มีโอกาสรับชมนะคะอย่างใกล้ชิดเพราะบางทีลายที่อยู่บน เศียรของช้างเอราวัณนะคะท่านอาจจะเห็นไม่ชัดค่ะดังนั้นท่านสามารถที่จะชมได้นะคะในตัวอย่างที่เรานำลงมาให้กับท่านดูนะคะโดยนิทรรศการอันนี้นะคะเราจะจัดอยู่รอบๆต้นเทียนพรรษานะคะ
ชมได้จับได้ไหมครับคุณแอปเปิ้ล
จับได้ค่ะแต่ว่ากระจกเท่านั้นนะคะ
ต้องลองสัมภาษณ์นะครับคุณแอปเปิ้ลว่าเป็นยังไงบ้างเทียนพรรษาของอำเภอเดชอุดมของเรานะครับวันนี้
ขออนุญาตชี้เป้านะคะ
ให้ผมเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะดิฉันเดี๋ยวคุณต้องล็อกเป้าค่ะ
นี่เลยครับ นี่เลยครับ
เชิญค่ะ
เชิญนะครับคุณแอปเปิ้ลครับ
ไม่ค่ะคุณพี่เชิญเลยค่ะเชิญค่ะทำงานเป็นทีมค่ะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่นะคะคือเทียนพรรษานะคะของอำเภอเดชอุดมค่ะซึ่งปีนี้เราส่งเข้าประกวดนะคะ เป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ค่ะ
อีกหนึ่งต้นโชว์นะครับคุณแอปเปิ้ลวันนี้
ใช่ค่ะ เป็นต้นที่เราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะปี 2566 ค่ะปีที่แล้วนะคะเราก็ ไม่ได้เสียใจนะคะหัวหน้ารักบี้
ด้านหน้านะครับด้านหน้าของต้นเทียนอำเภอเดชของเรานะครับวันนี้นะครับเป็นรูปช้างเอราวัณนะ
ค่ะ ค่ะ เขาไม่ตอบค่ะเพราะว่าเขาคิดคำตอบไม่ทันค่ะ เขาเป็นคนแบบนี้นะคะ อ่ะมาแล้วคุณหน้าพี่เราคนละฝั่ง
ช้างเอราวัณสวยมากนะครับท่านรองครับ
ช้างหรือช้างเอราวัณคะอุ้ยลืมไป
หัวหน้าเปิ้ล อย่าไปใกล้ลำโพงนะครับ
ดิฉันไปฝั่งโน้นดีกว่า
ครับ
โอเคค่ะดิฉันล็อกเป้านะคะขออนุญาตล็อกเป้าค่ะ
สัมภาษณ์ชาวต่างชาตินะครับหัวหน้าเปิ้ล
อ่ะขออนุญาตนะคะคุณน้องเสื้อสีม่วงค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง กล้องค่ะกล้องมา ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้ด้านนี้ เราต้องเลือกคนที่สวยกว่าเรานะคะเพื่อที่เขาจะได้โดดเด่นนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะมาจากที่ไหน
ลงครับ
ไม่สกัดดาวรุ่งเลยนะคะขออภัยค่ะเอาใหม่ค่ะจากที่ไหนคะ เป็นคนอุบลเลยใช่ไหมคะแต่ก็คือมาเที่ยวทุกปีไหมคะ
มาเที่ยวทุกปีค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเทียนอำเภอเดชอุดมปีนี้ค่ะ
ก็เป็นเทียนที่สวยและอลังการมากค่ะ
ชื่นชอบจากที่เดินดูเมื่อสักครู่เห็นเดินดูในส่วนของนิทรรศการลายต่างๆนะคะชื่นชอบลายไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบลาย ดอกจอกค่ะ
ล
อ๋อลายดอกจอกนะคะซึ่งลายดอกจอกอยู่ตรงนี้นะคะเพราะเมื่อสักครู่นี้น้องก็เข้ามายืนชมพอดีเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะระหว่างนี้นะคะท่านผู้มีเกียรติสามารถที่จะถ่ายภาพนะคะเก็บภาพประทับใจต่างๆได้เลยนะคะ
หรือจะอุดหนุนเสื้อสีน้ำเงินของเราก็ได้นะหัวหน้าเปิ้ลนะ
ของเรานี่หมายถึงเราต้องถอดไหมคะ
วันนี้นะครับเราพกมา
พกมา
เป็นกระสอบปุ๋ยเลยนะครับวันนี้นะครับ ทางอำเภอเดชอุดมนะครับนำโดยพ่อบ้านพ่อเมืองของเรานะครับนายสะอาดวงรักนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็
นายอำเภอเดชอุดม
ค่ะแล้วก็ว่าที่ร้อยโทวุฒินันท์เทียมสุวรรณค่ะนายกเทศมนตรีเทศมนตรีเมืองเดชอุดมค่ะ
นะครับ มาพร้อมกับท่านพิษณุพงศ์ลิ้มวงทองรองนายกเทศมนตรีเมืองเดชอุดมพร้อมทั้ง
ค่ะ
ท่านสมพรบุญยิ่งนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองเดชอุดมนะครับรวมไปถึงนะครับนางสาวอภรพันงามนะครับผู้อำนวยการกองการศึกษา
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วเราสองคนชื่ออะไรครับพนักเปิ้ล
ค่ะดิฉันณัฐยา ลืมสกุลเอาใหม่ ดิฉันณัฐยาเหล่ากลมค่ะเจ้าพนักงานธุรการค่ะสังกัด
คุณหนิงไปไหนครับคุณหนิง
เทศบาลเมืองเดชอุดมค่ะ
ครับกับผมวัชราวุฒิพดุงเวียงครับนักประชาสัมพันธ์นะครับเทศบาลเมืองเดชอุดมครับ
ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เสียงวันนี้อาจจะนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า งานเรามีมา
โอ้
เกือบ3 สัปดาห์แล้วนะคะที่ทางอำเภอเดชอุดมนะคะได้มอบหมายให้กับเทศบาลเมืองเดชอุดมได้จัดกิจกรรมนะคะนิทรรศการแห่เทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช
ครับผม
2567 นี้ค่ะ
ครับที่วัดเมืองเดชนะครับนอกจาก
ใช่ค่ะ
ชาวอำเภอเดชแล้วนะครับชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับที่มาร่วมชมนะครับนิทรรศการเดือนแห่งเทียนของทางเทศบาลเมืองเดชอุดมของเราแล้วนะครับท่านจะได้ชม
ค่ะ
พญาเทียนพรรษาแกะสลักขนาดใหญ่นะครับของทางอำเภอเดชอุดมทั้งต้นนะครับ
ค่ะแล้วก็ได้รับชมกระบวนการวิธีทำนะคะต่างๆนะคะไปตั้งแต่ขึ้นรูปนะคะไปจนถึงการแกะสลักนะคะ
ครับผมรวมไปถึงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวชมวัดเมืองเดชนะครับก็จะมาสักการะนะครับสถานที่ต่างๆนะครับภายในวัดไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
องค์รูปพระสังกัจจายนะครับผมพร้อมทั้งกราบขอพรนะครับพระพุทธรูปนะครับในอุโบสถ2ชั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมชมพิพิธภัณฑ์เรือหางยาวนะครับซึ่งเรือหางยาวก็เป็น อีก ที่ขึ้นชื่อนะครับที่ขึ้นชื่อลือชาของชาวอำเภอเดชอุดมของเรานะครับ
ใช่ค่ะซึ่งแต่ละลำนะคะก็เป็นแชมป์แห่งลำน้ำโดมนะคะ
สำหรับปีนี้นะครับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเราจะเป็นการแห่เทียนภาคกลางวันและกลางคืนนะครับแต่พิเศษคือเราจะแห่2 วัน 2 คืนนะครับก็จะมีการแห่ภาคกลางวัน 2 วัน วันที่ 20 และก็ 21 นะครับ ส่วนภาคกลางคืนก็จะแห่2คืนเช่นกันนะครับ คือวันที่ 20 และ 21 หลังจากนั้น หลังจากมีการตัดสินการประกวดต้นเทียนพรรษาแล้ว เราจะจัดแสดงไว้ที่บึงสีเหลืองจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคม หลังจากนั้นก็จะย้ายไปที่ ห้วยวังนองนะครับสำหรับใครที่สนใจจะไปถ่ายรูปหรือไปดูต้นเทียนที่ได้รางวัลก็หลังจากวันที่ 23 เราจะนำไปแสดงที่ห้วยวังนอง แล้วก็ตามคุ้มวัด และก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนะครับ
สำหรับเส้นทางขบวนเทียนพรรษาและที่นั่งบริการประชาชนนะคะ จุดที่1นะคะจะอยู่บริเวณปรำพิธีนะคะ จะเป็นจุดการแสดงที่1นะคะ บริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตนาราม จุดที่2นะคะจะเป็นอัฒจันทร์นะคะ บริการประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะ โดยที่ไม่เสียค่าบริการนะคะจำนวน 1,500 ที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอีกด้านหนึ่งนะคะจำนวน 3,000 ที่นั่งนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่มาแต่เช้านะคะ ก็สามารถไปจับจองที่นั่งได้เลยนะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 7 นาฬิกาตรงนะคะ ก็ไม่มีค่าบริการนะคะ ในส่วนของอัฒจันทร์บริการประชาชนฟรีนะคะ แล้วในจุดที่3นะคะ จะเป็นที่นั่งนักท่องเที่ยวนะคะ จะมีจำนวน 300 ที่นั่งนะคะ ในส่วนนี้จะมีค่าบริการนะคะ แล้วก็จะมีจุดที่4นะคะ จะเป็นจุดการแสดงที่2บริเวณหน้าลานขวัญเมืองค่ะ และจุดที่5นะคะ จะเป็นจุดการแสดงที่3บริเวณหน้าโรงแรมยูโฮเทล จุดการแสดงที่4นะคะ จะอยู่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ แล้วก็จุดการแสดงที่5จะเป็นบริเวณหน้าปั๊มบางจากนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะก็สามารถไปยืนรอนะคะ หรือว่าจับจองที่นั่งนะคะ เพื่อที่จะชมการแสดงฟรีนะคะ ในจุดที่กล่าวมาแล้วนะคะทั้ง7จุดด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของจุดบริการรถบริการประชาชนนะคะ ที่ประชาชนนะคะท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกนะคะ อาจจะรถติดนะคะ ก็สามารถไปจอดรถได้นะคะ ที่จุดกศน.นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสาธารณะห้วยม่วง วิทยาลัยเทคนิคอุบลนะคะ โโรงเรียนนารีนุกูล โรงเรียนเทศบาลสามสามัคคีนะคะ ท่านสามารถไปจอดรถไว้นะคะ แล้วก็ขึ้นรถบริการประชาชนของเราได้นะคะ ในเส้นทางที่1ที่กล่าวมานะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นทางที่2นะคะ ที่รถบริการประชาชนจะผ่านนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นทรัลอุบลนะคะ โรงเรียนเบญจมมหาราช โรงเรียนเทศบาลสามสามัคคีนะคะ ในส่วนของเส้นทางเดินรถที่3นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของจุดที่จอดจะเป็นท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีร้านอพอลโลนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเส้นทางเดินรถที่4นะคะ
ลายกระดูกสามตัว ลายบัวใบเลื่อย ลายกระจังยาง ลายเครือ ลายกระจังฟันปลา ลายพุ่มข้าวเหนียว ลายกาบบัวกอไผ่ ลายเครือก้าน ลายบัวรวย
ใหญ่องค์ตื้อ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนาตาล ส่วนกลางของต้นเทียนประกอบด้วยฐาน เป็นพญาครุฑเชิงธง มีพญาหงส์เหลียวหลังเป็นฐาน ส่วนด้านหลังประกอบด้วยพญามุจรินทร์ทรงถวายมุทิตาจิตแด่พระพุทธเจ้า
0.69 เมตร สูง 0.19 เมตร ฐานรับรองต้นเทียน แกะสลักเป็นรูปพญาราชสีห์ เป็นสัตว์หิมพานต์ชนิดหนึ่ง ที่มีฤทธิ์เดช มีอำนาจ ความเป็นใหญ่ในป่าหิมพานต์สูงสุด พญาราชสีห์หรือสิงโตนั้น ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าป่า สัตว์ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่เหนือสรรพสัตว์ทั้งปวง ที่ควรต้องยอมรับและกลัวเกรงอำนาจของราชสีห์เป็นอย่างยิ่ง พญาราชสีห์จึงเป็นสัตว์มงคลที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ